ก้อง-สมเกียรติจันทรา ยอดนักบิดชาวไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream พร้อมเต็มร้อยเพื่อลุยศึก MotoGP 2025 สนามสุดท้าย รายการบาเลนเซียกรังปรี มุ่งมั่นเต็มเปี่ยมเพื่อล่าแต้มส่งท้ายฤดูกาล ระหว่างวันที่ 14-16 พฤศจิกายนนี้ ที่เซอร์กิตริคาโดตโม เมืองบาเลนเซีย ประเทศสเปน ศึกบาเลนเซียกรังปรี คัมแบ็กสู่ปฏิทินการแข่งขัน MotoGP และถูกบรรจุเป็นสนามสุดท้ายของฤดูกาลอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเว้นวรรค1 ปีจากภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ในปีที่ผ่านมา โดยนับเป็นหนึ่งในสนามที่ท้าทายความสามารถด้วย character แบบความเร็วสูง บวกกับสภาพอากาศเย็นของยุโรปในช่วงเวลานี้ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการยึดเกาะของรถแข่ง ล่าสุด ก้อง-สมเกียรติจันทรา ยอดนักบิดขวัญใจชาวไทยเจ้าของรถแข่ง Honda RC 213V หมายเลข 35 จาก Idemitsu Honda LCR พร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อลงซ้อมวันแรกตามโปรแกรมซึ่งจะมีขึ้นในบ่ายวันศุกร์นี้ ก้อง-สมเกียรตินับเป็นนักแข่งรถชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ก้าวขึ้นสู่การแข่งขัน MotoGP รุ่นใหญ่ที่สุดอย่าง Premier Class โดยเจ้าตัวพยายามอย่างหนักในการต่อสู้บนสนามแข่งร่วมกับสุดยอดนักบิดแถวหน้าของโลก และสามารถเก็บมาได้ 7 แต้มจาก 21 สนามที่ผ่านมา ซึ่งนักบิดไทยวัย 26 ปีมุ่งมั่นอย่างมาก ที่จะคว้าแต้มในสนามสุดท้ายของฤดูกาลให้ได้ ทั้งนี้ศึกบาเลนเซียกรังปรีจะเข้าสู่โปรแกรมการซ้อมอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้ ก่อนจะ qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ และดวลความเร็วรอบ Sprint Race ในเวลา 21 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ส่วนการแข่งขันรอบ Main Race จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้เวลา 20 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง True Vision Sport TV ภาพจาก Facebook Honda Racing Thailand
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport.